เป็นแปดร้อย
สวัสดีครับ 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 ก็มีพระเนื้อผงนะครับ พระเนื้อผงมานำเสนอนะครับ นี่ครับกำลังแกะออกจากซีล เป็นพระเนื้อผงนะครับ วัดหนองเต่านะครับ เป็นพระเนื้อผงหลังเรียบนะครับ วัดหนองเต่านะครับ วัดหนองเต่าจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่ครับ หน้ากล่องเป็นอย่างนี้ครับ แต่กล่องนี้ตัวอย่างมีแค่กล่องเดียวนะครับ นี่ครับ สมเด็จที่ระลึกในงานสร้างอุโบสถวัดหนองเต่า อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรปีหนึ่งสองนะครับนี่ครับมาพร้อมกับใบอาราธนานะครับ ก็เป็นพระพิมพ์เดียวกันพระพิมพ์เดียวกันเนี่ยแหละครับเนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ
ค่ะ
เป็นวัดหนองเต่าครับ วัดหนองเต่านะครับ หลวงพ่อกวยเสกนะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ
ค่ะ
พร้อมใบอาราธนาครับ พร้อมใบอาราธนา
ค่ะค่ะ
พร้อมใบอาราธนานะครับนี่ครับ
เดี๋ยวนะคะ
พระเพชรพิจิตรนะครับ
ขาดสิบบาทเดี๋ยวหนูแถมรูปรูปวัดจีนไปนะ
พระสมเด็จทรงพระประธานนะครับ พระสมเด็จทรงสังกตินะครับ พระพิจิตรนะครับ
ค่ะ
ร้อยแปดแร่นะครับนี่ครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ เกจิอาจารย์ โบราณครับผสมผงสมเด็จนะครับนี่ครับ พระครูวิสิตสมโพธิวัดเชตุพนนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับ สร้างอุโบสถวัดหนองเต่านะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับนี่ครับ หลวงพ่อกวยเสกนะครับพระชุดนี้ในประวัติในประวัตินี่คือเป็นหลวงพ่อกวยเสกนะครับหลวงพ่อกวยเสกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับในประวัตินะครับในประวัติใน Google พี่เรา search เข้าไปหาได้เลยนะครับ ผมเอาไม่แพงนะครับพระชุดนี้นะครับพร้อมใบใบรัตนานี่ผมไม่ไม่ขออนุญาตที่จะให้ไปนะครับเพราะว่าผมมีใบเดียวนะครับ ใบอาราธนาไม่ขออนุญาตให้ไปนะครับ เป็นพระพิมพ์สมเด็จนะครับพระพระพิมพ์สมเด็จนะครับนี่ครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ออกวัดหนองเต่านะครับ
เขาชมแม่ก่อน
พระสมเด็จวัดหนองเต่านะครับ ปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ ปีสองห้าหนึ่งสองหลังเรียบนะครับ หลังเรียบนะครับ หลังเรียบนะครับ จะมีด้วยกันสี่ห้าพิมพ์นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย อันนี้แหละเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่เป็นหลังเรียบนะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้ก็คือลูกค้าปิดไปแล้วครับนี่ครับ เป็นพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์นี้นะครับ เป็นพระวัดหนองเต่าทั้งชุดเลยนะครับ เป็นพระวัดหนองเต่าทั้งชุดเลยนะครับ ชุดนี้นะครับนี่ครับ อันนี้ลูกค้าปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์เอ้ยเป็นพิมพ์เออพิมพ์นี้พิมพ์นี้กับพิมพ์นี้ต่างพิมพ์กันเห็นไหมครับ พิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ เอ้ยพิมพ์เหมือนกันนี่นะเพราะพิมพ์มีหูไม่มีหู นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่อ่ะ แล้วก็เป็นพิมพ์นี้ครับ
ก็คือเดี๋ยวสิบเอ็ดโมง
เป็นพิมพ์นี้ครับนี่ครับ วัดหนองเต่าครับ ออกวัดหนองเต่านะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นพิมพ์นี้ครับผมให้ดู สี่พิมพ์ อืมพิมพ์นี้ พิมพ์นี้ อ๋อพิมพ์พิมพ์เดียวกันนี่พิมพ์พิมพ์มีสี่พิมพ์นะครับสี่พิมพ์นะครับ นี่ครับแต่สามพิมพ์นี้ลูกค้าปิดไปแล้วครับแล้วก็เป็นพิมพ์นี้ครับสี่พิมพ์ครับออกวัดหนองเต่านะครับ วัดหนองเต่านะครับนี่ครับ นี่ครับ ครับแต่สามพิมพ์นี้ลูกค้าปิดไปแล้วครับอันนี้อันนี้พิมพ์นี้พิมพ์นี้ลูกค้าปิดไปแล้วนะครับนี่พิมพ์นี้สามพิมพ์นี้ลูกค้าปิดไปแล้วครับเหลือพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับเหลือพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับออกวัดหนองเต่าปีหนึ่งสองครับพี่ search หาเข้าไปใน Google ได้เลยนะครับเข้าไปใน Google ได้เลยครับวัดหนองเต่าปีหนึ่งสองครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเสกหลวงพ่อกวยเสกเกจิอาจารย์อีกหลายรูปนะครับ แต่นี่จะเหลือพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับผมจะเหลือพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับ ที่จะมาแบ่งปันนะครับพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับที่จะมาแบ่งปันครับนี่ครับ หลังเรียบนะครับ เป็นหลังเรียบนะครับเป็นหลังเรียบ ออกวัดหนองเต่าปีหนึ่งสองนะครับ ใครอยากได้ใบอารัตนาแล้วผมจะถ่ายเอกสารให้นะครับนี่ใบอารัตนานะครับ เป็นพระมีทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับพิมพ์พระสมเด็จทรงพระประธานนะครับ พระสมเด็จทรงสังกตินะครับ แล้วก็พระสมเด็จทรงปกโพนะครับแล้วก็เป็นพระพระเพชรพิจิตรนะครับนี่ครับ สี่พิมพ์นะครับสี่พิมพ์นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ที่สี่นะครับพิมพ์ที่สี่นะครับ ก็เอาใบนี้เพื่อมายืนยันนะครับ ว่าชัดเจนนะครับในการในการ เป็นพระชัดเจนที่วัดหนองเต่านะครับผมเอาใบยืนยันเพื่อเป็นพระไปบอกจะบอกว่าว่าเป็นพระที่ชัดเจนจังหวัดหนองเต่านะครับนี่ครับได้กล่องมากล่องเดิมมากล่องเดียวนะครับนี่ครับ ที่ระลึกในงานสร้างอุโบสถวัดหนองเต่านะครับ ถ้าพี่ท่านใดถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจนะครับพี่ search เข้าไปใน Google ก่อนได้เลยครับ search เข้าไปใน Google หาข้อมูลก่อนได้นะครับหาข้อมูลก่อนได้นะครับผมเอาไม่แพงนะครับหาข้อมูลว่าพระพระท่านใดปลุกเสกนะครับมีข้อมูลใน Google นะครับ นี่ครับสวยๆทุกองค์เลยนะครับนี่ครับ ผมเอาไม่แพงครับผมเหลือประมาณสัก แต่จะห้าสิบองค์ได้นะครับประมาณสักห้าสิบองค์ครับเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์พระประธานนะครับแต่หลังเรียบนะครับนี่เป็นพิมพ์พระประธานแต่หลังเรียบนะครับ สวยเดิมทุกองค์เลยครับออกวัดหนองเต่านะครับ สวยเดิมทุกองค์นะครับออกวัดหนองเต่านะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับสวยเดิมทุกองค์เลยออกวัดหนองเต่าครับ พิมพ์พระประธานนะครับนี่ครับ พิมพ์พระประธาน เหลือแต่พิมพ์พระประธานนะครับเหลือพิมพ์พระประธานประมาณสักห้าสิบองค์เลยนะครับ ประมาณสักห้าสิบองค์นะครับพิมพ์พิมพ์พระประธานครับเนี่ยอยู่ที่กองที่หน้านี่ครับแล้วก็ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นพิมพ์พระประธานหมดเลยครับ นี่ครับผมใบอารัตนาครับถ้าใครสนใจใบอารัตนาถ้าผมจะถ่ายเอกสารให้นะครับถ้าถ้าใครถ้าถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับใบอารัตนานะครับ ใบอารัตนาวัตถุมงคลนะครับ นี่ครับที่ออกวัดหนองเต่านะครับผมจะถ่ายเอกสารให้นะครับ นี่ครับ ผสมด้วยว่านร้อยแปดนะครับนี่แร่วิเศษนะครับอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากเกจิอาจารย์นะครับ ผงจาก ผงจากกุโบราณนะครับผงสมเด็จแสนนะครับผงสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ที่พิมพ์มาครับนี่ครับ ผงสมเด็จวัดระฆังครับโดยพระครูวิสิตสมโพธินะครับวัดเชตุพนพระนครนะครับสร้างแจกที่ระลึกในงานสร้างอุโบสถวัดหนองเต่านะครับนี่ครับสร้างอุโบสถวัดหนองเต่านะครับ บางมูลนาจังหวัดพิจิตรนะครับวิธีรัตนาพระเครื่องนะโมสามจบเลยนะครับนี่ครับวิธีรัตนาพระเครื่องนะครับ เห็นภาพ นี่ครับชัดเจนครับชัดเจนครับจะสร้างปีหนึ่งสองครับ จัดสร้างปีหนึ่งสองครับสมเด็จวัดหนองเต่านะครับจัดสร้างปีหนึ่งสองครับ หลังเรียบนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นพิมพ์พระประธานนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ที่เห็นที่มือผมคือเรียกว่าพิมพ์พระประธานนะครับนี่พิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ คือสรุปง่ายๆว่าพิมพ์อื่นผมขายไปหมดแล้วครับ เหลือแต่พิมพ์พระประธานพิมพ์เดียวนะครับพูดแบบง่ายๆครับ เหลือแต่พิมพ์พระประธานพิมพ์เดียวครับนี่ครับ แล้วก็จะเป็นพิมพ์พระพระเพชรพิจิตรนะครับนี่พระหลวงพ่อเพชรพิมพ์พระพิจิตรก็เป็นพิมพ์นี้นะครับนี่ครับแต่ผมขายลูกค้าไปแล้วนะครับ นี่ครับเป็นพระชุดเดียวกันนะครับผมขายลูกค้าไปแล้วครับแล้วก็เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับหลังเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ผมก็ขายลูกค้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์มีหูครับอันนี้หลังเรียบครับ อันนี้ก็ขายลูกค้าไปเช่นกันนะครับขายลูกค้าไปแล้วนะครับก็เหลือพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับเหลือพิมพ์นี้พิมพ์เดียวพิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์พิมพ์พระประธานพิมพ์เดียวหลังเรียบนะครับ พิมพ์พระประธานหลังเรียบพิมพ์เดียวนะครับนี่ครับ พิมพ์พระประธานพิมพ์เดียวนะครับ พิมพ์พระประธานพิมพ์เดียวนะครับสมเด็จวัดหนองเต่านะครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งสองนะครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ พิมพ์พระประธานหลังเรียบเหลือพิมพ์เดียวนะครับนี่ครับ นี่ครับใบรัตนาถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดสนใจพระเช่าหรือเช่าไปนะครับผมจะไปถ่ายเอกสารนะครับใบรัตนาเนี่ยครับ ออกจากวัดหนองเต่าครับปีหนึ่งสองนะครับปีหนึ่งสองครับหลวงพ่อกวยเสกหลวงพ่อฤาษีนินามและเกจิอาจารย์อีกมากมายนะครับในในสมัยนั้นนะครับ เอาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพอครับผมเอาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพอ เอาสามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับสมเด็จวัดหนองเต่านะครับพิมพ์พระประธานนะครับหลังเรียบ เอาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพอพิมพ์พระประธานหลังเรียบนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพอ พิมพ์พระประธานหลังเรียบนะครับเอาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพอ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ พระดี ประวัติดีประวัติชัดเจน พิธีปลุกเสกก็เกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกเยอะแยะมากมายนะครับ วัดหนองเต่าปีหนึ่งสองนะครับ ไม่แพ้พระรุ่นอื่นนะครับ วัดหนองเต่าปีหนึ่งสองนะครับ ผมมีแบ่งปันนะครับสมเด็จพิมพ์พระประธานหลังเรียบนะครับ เหลือพิมพ์เดียวนะครับเหลือพิมพ์เดียวสมเด็จพิมพ์พระประธานนะครับ สมเด็จพิมพ์พระประธานหลังเรียบนะครับนี่ครับ เอาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพอครับ สามร้อยห้าสิบบาทพอครับ ผมมีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับ ว่าเป็นสมเด็จพิมพ์พระประธานหลังเรียบนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับกล่องได้มากล่องเดียวนะครับกล่องนี้ผมขอสงวนก็คือไม่ขายนะครับจะเก็บไว้เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ครับหน้ากล่องเขียนว่าสมเด็จที่ระลึกในงานสร้างอุโบสถนะครับวัดหนองเต่านะครับบางมูลนาจังหวัดพิจิตรปีหนึ่งสองนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วในกล่องก็จะเป็นนี่ ก็เป็นหลังเรียบพิมพ์เดียวกันนะครับแต่ผมจะเก็บไว้อันนี้ เก็บไว้ให้ลูกค้าตัวอย่างนะครับเผื่อลูกค้าสนใจก็มีเรามีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับ ว่าเป็นพระแท้นะครับ แล้วก็ มีเพราะใบรัตนาครับมีด้วยกันสี่พิมพ์นะครับแต่สามพิมพ์นั้นผมขายไปหมดแล้วนะครับ พิมพ์นี้ก็ขายไปแล้วครับเหลือพิมพ์หลังเรียบอย่างเดียวครับ พิมพ์พระประธานหลังเรียบอย่างเดียวนะครับเหลือเหลือแต่พิมพ์พระประธานหลังเรียบอย่างเดียวครับเป็นพิมพ์นี้นะครับพิมพ์พระประธานที่เห็นนี่ครับ เป็นพิมพ์พระประธานหลังเรียบนะครับนี่ครับ แบ่งบูชาองค์สามร้อยห้าสิบบาทพอพร้อมจะส่งฟรีทั่วประเทศ แบ่งบูชาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพอจัดส่งฟรีทั่วประเทศ จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทพอจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ราคานี้เบามากครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทครับพระสวยเลยครับพระอันนี้พิมพ์นี้ถือว่าสวยทุกองค์นะครับ นี่ครับวัดหนองเต่านะครับปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ เอาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเพราะสามสามร้อยสิบบาทพอครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับวัดหนองเต่าจังหวัดพิจิตรนะครับ หาข้อมูลก่อนได้ครับแล้วค่อยมาซื้อผมนะครับพี่ๆหาข้อมูลก่อนได้เลยนะครับแล้วค่อยมาซื้อผมนะครับ ผมมีใบอาราธนาแถมให้ครับเดี๋ยวจะถ่ายเอกสารให้นะครับผมมีใบอาราธนานะครับจะแถมให้นะครับ ผมจะถ่ายเอกสารนะครับชัดเจนนะครับวัดหนองเต่านะครับนี่ครับมีกล่องกล่องครับพระชุดนี้ครับ เป็นพิมพ์พระประธานหลังเรียบนะครับพี่ๆท่านใดสนใจพระแท้นะครับ พระแท้พิธีดีแล้วก็ พระเก่าอ่ะอายุเยอะอะไรประมาณเนี้ย พี่ไม่ควรพลาดนะครับสมเด็จพิมพ์พระประธานหลังเรียบนะครับ วัดหนองเต่าปีหนึ่งสองครับสมเด็จพิมพ์พระประธานหลังเรียบวัดหนองเต่าปีหนึ่งสองครับเอาองค์ก็สามร้อยห้าสิบบาทพอครับสามร้อยห้าสิบบาทครับประกันพระแท้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเอกสารใบอาราธนาไปให้ด้วยนะครับทุกองค์นะครับที่ท่านที่ท่านใดที่สนใจนะครับผมจะถ่ายไปให้นะครับเผื่อพี่ไปอาราธนานะครับ ราคาเบาๆนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับสวัสดีครับคลิปนี้สวัสดีครับ